สวัสดีครับ วันนี้เพจ Pethmotor จะมานำเสนอชุดชามนะครับ แต่งแท้นะครับสำหรับรถรุ่นนะครับคลิกนะครับ คลิก 110i นะครับ คือจะใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นชามนะครับ รหัส KVB นะครับ หลัก Honda Click นะครับ ขุดร่องเรียบร้อยนะครับปรับองศา คีบด้านข้างกลึงล้างเงานะครับ องศาหน้าชามนะครับ ปรับเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับ ชุดนี้ก็จะมีเม็ดแถมเข้าไปนะครับ 6 เม็ดนะครับ ราคาอยู่ที่ 950 บาทนะครับ รวมค่าจัดส่งฟรี ems นะครับ สนใจสินค้าติดต่อ Line นะครับ เป็นเบอร์โทร 087-7816131 นะครับ หรือว่า ทัก inbox นะครับ ข้อความเข้ามาใน Facebook นะครับ พิมพ์ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ค้นหาชื่อว่า Pethmotor นะครับ